การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอบ้านสร้าง ตั้งอยู่อาคารเช่าเลขที่ 226/15-18 หมู่ 4 ตำบลบ้านสร้าง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี บริหารงานโดยนายอมร เผ่าจินดา ผู้จัดการ มีพนักงานและลูกจ้างรวมทั้งสิ้น 17 คน ให้บริการด้านไฟฟ้าครอบคลุมพื้นที่อำเภอบ้านสร้าง 9 ตำบล 88 หมู่บ้าน มีจำนวนผู้ใช้ไฟฟ้า 9,449 ราย มีระบบจำหน่ายในความรับผิดชอบ แรงสูง 115 kV 44.03 วงจรกิโลเมตร แรงกลาง 22 kV 356.74 วงจรกิโลเมตร ระบบจำหน่ายแรงต่ำ 230 โวลต์ 418.99 วงจรกิโลเมตร หม้อแปลงของกฟผ. 330 เครื่อง 15,210 kVA การเดินทางไป PEA บ้านสร้าง มีความสะดวก มีรถสาธารณะวิ่งผ่านหน้าสำนักงาน และมีป้ายบอกเส้นทางชัดเจน สามารถหาเส้นทางได้จาก Google Map มีป้ายบ่งชี้จุดให้บริการต่างๆ และแผนผังการเข้าใช้พื้นที่บริการ มีที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ให้บริการลูกค้า รวมถึงที่จอดรถสำหรับบุคคลพิเศษ ทางลาดสำหรับบุคคลพิเศษ พร้อมกริ่งเรียกเพื่อขอใช้บริการ มีจุดจอดรถเข็นสำหรับบุคคลพิเศษ มีห้องน้ำชายหญิง และห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ พร้อมกริ่งเรียกพนักงานกรณีฉุกเฉิน มีพื้นที่ในการให้สูบบุหรี่แบ่งเป็นสัดส่วน มีระบบการจัดการคัดแยกขยะ มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้า มีจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิ มีหน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ก่อนเข้าสำนักงานเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด-19 สำหรับพนักงาน โดยมีการตรวจให้พนักงานเป็นประจำทุกเดือน มีตู้รับบัตรคิวพร้อมให้บริการ บริการรับชำระค่าไฟฟ้าและบริการอื่นๆ บริการรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้า และบริการอื่นๆ สามารถค้นหาจุดติดตั้งมิเตอร์ และเซ็นชื่ออิเล็กทรอนิกส์ มีการบริการขยายเขตไฟฟรี ระยะทาง 140 เมตรแรก กรณีที่อยู่อาศัย และไม่เกิน 75,000 บาทต่อครัวเรือน สำหรับบ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ตามนโยบายกฟผ.ให้บริการติดตั้งมิเตอร์ในเขตชุมชน ภายใน 24 ชั่วโมง นอกเขตชุมชน ไม่เกิน 3 วันทำการ และให้บริการเชิงรุก นอกพื้นที่ ให้คำปรึกษาและแนะนำการใช้บริการอื่นๆ มีการประชาสัมพันธ์ PEA Smart Plus และช่องทางการชำระเงินอื่นๆ มีนวัตกรรมในการให้บริการลูกค้า ได้แก่ มิเตอร์พร้อมอุปกรณ์ป้องกันเอาท์ดอร์ เครื่องมือปรับแต่งเสาไฟฟ้าเอน ห่วงช่วยชีวิต วิธีการเข้าใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในการรับชำระเงินค่าไฟฟ้า มีบริการรับแจ้งและแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด 24 ชั่วโมง มีที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษ เช่น ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ คนชรา และที่นั่งสำหรับพระภิกษุสงฆ์ และมีการเว้นระยะห่างในการรอรับบริการ มีจุดบริการประชาชน เช่น น้ำดื่ม กาแฟ หนังสือพิมพ์ ร่ม ที่ตรวจวัดความดัน จุดชาร์จแบตฟรี มีจุดบริการศูนย์พรบ ข้อมูลข่าวสาร บริเวณโดยรอบมีความน่าอยู่ มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ
สวัสดีครับ ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับการให้บริการของการไฟฟ้าแป๊บหนึ่งครับ ขอเชิญ ขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งครับ เพื่อการพัฒนาต่อไปอะครับ ครับวันนี้มาใช้บริการอะไรครับผม
อ๋อจ่ายค่าชำระค่าไฟฟ้าครับ
การไฟฟ้าอำเภอบ้านสร้างให้บริการ เป็นอย่างไรบ้างครับ ปัจจุบัน
อ๋อดีมากครับดีสะดวกรวดเร็ว
จะมีความต้องการให้การไฟฟ้าเราพัฒนาในส่วนไหนเพิ่มเติมในด้านบริการครับ
อ๋อตอนนี้ก็ดีมากแล้วครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับรบกวนแค่นี้ครับสวัสดีครับ
PEA บ้านสร้าง สวัสดีค่ะ PEA ยิ้มรับ สร้างความประทับใจ มุ่งเน้นโปร่งใส ใส่ใจพัฒนา คุณค่าบริการ ทันโลก บริการดี มีคุณธรรม ขอบคุณค่ะ